ดังเพราะกระโดดขวางรถคุณปัญญา ปัจจุบัน ยายชาระเบิดเถิดเทิง แต่งงานกับภรรยาอายุห่าง 20 ปี ตลกในตำนาน ยายชาเถิดเทิง ที่พร้อมเคลียร์ไม่ใช่กระเทยผ่านทางรายการ แถมเจ้าตัวได้เปิดเส้นทางความรักกับภรรยา พร้อมเผยวิธีการเข้าวงการเป็นยายชาเต็มตัวเพราะไปกระโดดขวางหน้ารถคุณปัญญานิรันดร์กุล ถามว่ายายชาเราต้องเรียกว่าป้าแมว ยายชาตอบว่าชื่อเล่นชื่อแมว ถ้าใครเรียกชื่อว่าแมวถือว่ากันเอง เห็นว่าช่วงโควิดแทบจะแทบฝากระดานบ้าน ยายชาได้ตอบว่า ฉันจะบอกเลยนะ ถ้ารากมะพร้าวอ่อนๆถ้าหัก ฉันกินข้าว ฉันกินเลยนะ มันเริ่มจะไม่มีเงิน เงินเก่าที่มีก็หมด เงินใหม่ไม่เข้า โควิดเล่นงานซะยายชาเกือบไม่รอด ความเป็นอยู่ก็กระท่อนกระแท่น บางทีหุงข้าว ถ้าวันนี้จะกินพรุ่งนี้ก็ต้องอด ก็อาศัยขนมปังบ้าง กาแฟบ้าง ไปยืมเงินคนอื่นเขาก็ไม่กล้าให้เรา เขากลัวว่าเราจะไม่มีให้เขา ลำบากสุดๆ พอรายการไม่ได้เล่นปุ๊บเราก็เริ่มแย่ ซื้อบ้าน ซื้อรถ เราก็กลัวจะผ่อนบ้านไม่ได้ ประกาศขายบ้านเลย ถามว่าเงินติดตัวที่มีน้อยที่สุดตอนนั้นเท่าไหร่ ยายชาเผยว่าประมาณสัก120 บาท สองคนสามีภรรยา แล้วไม่มีเงินแล้ว ก็กินแบบธรรมดา กินน้อยหน่อย ปกติกินข้าววันละ2 มื้อ เหลือมื้อเดียว ตอนนั้นก็ท้อแต่ว่าไม่ถอย ก็หาทางออกไปค้าขาย ทำนู่นทำนี่มั่ง ให้ชีวิตมันอยู่รอด เราจะได้อยู่ได้ แล้วทำไมอยู่ๆมาถึงแต่งตัวเป็นยายแก่ ยายชาได้ตอบว่าเดิมทีพุทธศักราช 2519 ยายชาลองแต่งเป็นคนแก่ เพราะว่ายายหงซึ่งเป็นแม่ของแม่แก่ เป็นคนแก่โบราณที่นุ่งโจงกระเบน แล้วหูตาก็ไม่ดี แกเอาโจงกระเบนตากไว้หลังบ้าน ฉันเป็นคนทะเลน หยิบโจงกระเบนมานุ่ง เอาเสื้อคอกระเช้ามาใส่ แล้วมาส่องกระจกผมไม่งอกนี่หว่า เอาน้ำพรมๆ เอาแป้งโรยๆ ใช้หวีสาง พอน้ำแห้งมันก็จะเป็นสีงอก เห็นว่าได้งานเพราะกระโดดขวางรถคุณปัญญา ถามว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง ยายชาเผยว่า สมัยก่อนคุณปัญญามีรถหลายคัน แล้วเพื่อนฉันชื่อเอกอินทรีอยู่เมืองทอง ฉันก็ไปพักบ้านเขา เขาบอกอยากเล่นรายการระเบิดเถิดเทิงไหม อยากสิ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวปัญญาเขาไปตีกอล์ฟกลับมา กล้าขวางไหม กล้าสิ แต่ถ้าได้เล่นระเบิดเถิดเทิงก็ดังเลย ตอนเย็นประมาณบ่าย 3 ถึง 4 โมง ก็ไปเฝ้ารอเขา ก็ขับไม่เร็วหรอก พอแกขับมาฉันกระโดดขวาง เขาเบรก เขาถามว่าไอ้น้องมาขวางรถพี่ทำไม เราก็ถามว่าปัญญานิรันดร์กุลหรือเปล่า เขาบอกใช่ เราก็บอกว่าอยากเล่นรายการระเบิดเถิดเทิงจัง แล้ววินาทีที่กระโดดขวางรถไม่กลัวหรอ ยายชาบอกว่ากลัวสิ แล้วเขาก็ขอเบอร์โทรศัพท์ เขาถามว่าปัจจุบันเล่นที่ไหน ก็บอกว่าเล่นที่วิลล่าดาราของเฮียบุญเลี้ยง เขาก็ส่งผู้กำกับแมวมองไปดู แล้วเสร็จจากนั้นประมาณเดือนกว่าๆ ก็โทรมาให้ไปอัดระเบิดเถิดเทิงเลย ดีใจสุดขีดเลย เอาละจะดังแล้ว แล้วชื่อยายชาใครเป็นคนตั้ง ยายชาเผยว่าคุณปัญญานิรันดร์กุล สมัยก่อนชื่อนาผี เล่นตลกเล็กๆไม่ใหญ่โต ก็เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆ จนมาเจอจุ๋มจิ๋มเข็มเล็ก ยังเล่นก่อนบ่ายอยู่เลย พอออกจากก่อนบ่ายคลายเครียด ปัญญาก็เชิญไปเล่นระเบิดเถิดเทิง ดีใจอยู่ตรงนั้น 18 ปี ถึงค่าตัวเราไม่เยอะ แต่คุณปัญญาก็มีความเมตตากับเราให้เราอยู่ตรงนี้ ให้คนทั้งโลกจำเราได้ ถึงเราไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังมากเหมือนกับคนอื่นเขา แต่เราก็ภูมิใจ แล้วทำไมยายชาถึงออกจากคุณปัญญา ยายชาได้ตอบว่าไม่ได้ออกหรอก มันเป็นนโยบายของทางบริษัท คนเก่าออก คนใหม่ก็เข้า ตอนนั้นก็รู้สึกว่าออกจากรายการนี้แล้วจะไปยังไง จะเริ่มยังไง จะทำอะไร เป็นนักร้อง แต่งเพลงขึ้นมา แล้วร้องเพลง พอขายเพลงได้ตรงนี้รอด แล้วพรุ่งนี้ล่ะ เราจะทำอะไร พอออกจากบริษัทนั้นมาร้องเพลง เสร็จแล้วนักร้องจะไปไม่รอด เพราะนักร้องที่หน้าตาดีๆก็เยอะ มาเป็นโฆษกประจำวัด ไม่เสียใจ เราต้องเดินหน้าอย่างเดียว ถอยหลังไม่ได้ ถ้าถอยหลังครอบครัวอด ปัจจุบันยายชาอาศัยอยู่กับภรรยาก็คือคุณกุ้ง ที่อายุน้อยกว่าถึง 20 กว่าปี ยังคงรับงานแสดงตลกอยู่เหมือนเดิม ถามว่าตอนนี้ถอดใจเรื่องลูกหรือยัง ยายชาตอบว่าถอดแล้ว อยู่กันสองคนก็มีความสุข เราเข้าใจซึ่งกันและกัน หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยกัน